Hello my children. สวัสดีค่ะเด็กๆของคุณครูนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆอ่านหนังสือนะคะ แต่ของครูไม่มีหนังสือหรอกค่ะ คุณครูมีแต่ใบงานนะคะ อ่านในใบงาน แต่นี้วันนี้เราจะอ่านเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัว I แต่อันนี้เป็นตัว I ใหญ่ใช้ขึ้นต้นประโยคนะคะ ตัว I เราจะออกเสียงว่า I I I นะคะ เราจะออกเสียงว่า I อ่ะไป เราก็จะไปอ่านกันเลยนะคะ อ่านแล้วเด็กเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ ดูไปทีละบรรทัดนะคะ อันนี้เป็นใบอ่าน เมื่อเด็กๆอ่านได้คล่องแล้วให้เด็กๆระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ I have a house. I have a house. My house is new. My house is new. My house is big. My house is big. I love my house. I love my house. I stay at my house every day. I stay at my house every day นะคะ ครูอ่านให้เด็กๆฟังบรรทัดละ2เที่ยวนะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูใหม่อีก คราวนี้คุณครูจะอ่านยาวไปเลยนะคะ คราวนี้คุณครูจะอ่านยาวไปเลยนะคะ I have a house. My house is new. My house is big. I love my house. I stay at my house every day นะคะ อ่านให้คล่อง พอเด็กๆอ่านคล่องแล้ว เด็กๆก็ระบายสีสวยงาม แล้วเด็กๆก็เอาใบนี้นะคะ มาอ่านแล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ชี้ด้วยนะคะ ชี้ให้ถูกด้วย แล้วก็ออกเสียงแบบคุณครูให้ถูกต้องนะคะ ชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ Goodbye.